เนาะสดน้ำ สวัสดีครับ วันนี้ ไม่รู้ พามากินข้าวมันไก่ที่อร่อยที่สุด ในศรีสงคราม <laughs> ไม่รู้ไปกินมาแล้ว ร้านที่โอเคสุด เห็นไหมฮะ ดูโต๊ะนั่ง เป็นโต๊ะแนวยาวนะฮะ เป็นแบบ เขาเรียกว่าสไตล์อะไรนะ สไตล์ บ้านๆเราเนี่ยแหละนะฮะ นั่นคือเจ้าของร้าน ร้านนี้นะมีทั้ง ข้าวมันไก่เนาะ ไก่นี่จะมีไก่ต้ม ไก่กรอบ ไก่น่าจะไก่ย่างไหมอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีข้าวขาหมูนะฮะ น้ำจิ้ม ไม่อั้น แต่เลยแค่นี้ไม่รู้จะพอหรือเปล่า แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลงานป่านะครับรถก็จะเยอะหน่อยนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายอะไรตอน นั้นนะ เรามาถ่ายตอนกินเลยเพราะว่าหิว เพิ่งตื่นตอนประมาณ 11 โมง เดี๋ยวรอสักครู่ รอตอนนี้ผมสั่งไปเป็นไก่ต้มกับไก่ ศรีสงครามนครพนมอ่ะ ก็ข้าวมันไก่ ผมว่าร้านนี้ก็โอเคสุดละ ผมเป็นคนชอบกินข้าวมันไก่นะฮะ ถ้าในนครพนมก็ มันรู้จักร้านเดียวรู้จักแต่ร้านไก่จ๋าอะไรนะ ถ้าใครมีร้านอะไรแนะนำในนครพนมหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยแนะนำได้นะครับคอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวจะลองไปชิมเราจะลองไปชิมถ้าไม่อร่อยระวัง พูดแค่นี้แหละ ขอบคุณครับ มาแล้ว นี่เป็นถ้วยน้ำซุปนะจ๊ะ เราจะวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวจะพาดูหน้าตาของข้าวมันไก่ อันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่นะฮะ น้ำจิ้มของไก่ต้ม แต่ น้ำจิ้มอะไรน้ำจิ้มของไก่ทอดผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ พอ เห็นมั้ยเนี่ย เห็นปะ ก็แซ่บเลย นี่ก็แซ่บนี่ น้ำจิ้มแกน่าจะเผ็ด กลมกล่อม หลายผงชูรสหรือเปล่า เดี๋ยวชิมไก่กรอบชิมไก่กรอบ ชิมแบบไก่รวม แบบมีสั่งกลับบ้านนะ สั่งกลับบ้านก็จะ ใส่แบบเป็นห่อเอา <laughs> เนาะสดน้ำ อย่าลืมใครมีร้านแนะนำมาแนะนำผมได้ ข้าวมันไก่คิดว่าข้าวมันไก่ที่ไหนเด็ด แนะนำมาเลย มาซิมเลยนะผู้ใดอยากมากิน อำเภอศรีสงคราม ร้านตรงข้ามม.นครพนม ชื่อร้าน อข้าวมันไก่ คือร้านเขาไม่ได้จ่ายค่าโฆษณานะ แต่ว่าชอบกิน ธรรมดา 35พิเศษไก่รวมนี่40ลืมไปเอาน้ำเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน หมดแล้วสำหรับ วันนี้ สำหรับข้าววันนี้นี่มันรวมทั้งข้าวเช้าข้าวเที่ยงด้วยกัน ถ้าใครมี ร้านข้าวมันไก่เด็ดๆแถวๆนี้อยากให้ไปลองชิมอยากให้ไปลองแนะนำ คอมเมนต์ได้คอมเมนต์ด้านล่างได้ส่งมาทางแชททางเพจ Facebook ก็ได้ หมู่ปาล์ม เอ้ยไม่ใช่อะไรวะ ปาล์มนาทาม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ด้วยนะครับ กดติดตามกับกด Subscribe นี่คือกันปะวะ ฝากได้หมดเด้อ ส่ำนี้ล่ะ คอมเมนต์ได้ บ๊ายบาย